มาโบท็อกซ์ด้วยวิธีธรรมชาติ จัดการริ้วรอยภายใน 1 คืน มาดูแลผิวด้วยครีมตัวนี้ที่ให้อาหารผิวและก็ยังเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวตลอดคืน ด้วยวิธีธรรมชาติ 100% ตื่นมาพร้อมกับผิวที่ดูฟูขึ้น ชุ่มชื้นมากขึ้น ริ้วรอยที่เคยมีก็ลดน้อยลง เตรียมถ้วยน้ำอุ่น จะช่วยให้ส่วนผสมละลายเข้ากันเร็วขึ้น วาสลีน 1-2 ช้อนโต๊ะ ไข่แดง 1 ลูก น้ำผึ้ง 1 ช้อนชา น้ำมันมะพร้าว 2 ช้อนชา ผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ก็จะได้ครีมที่พร้อมสำหรับจัดการริ้วรอย ก่อนนอนล้างหน้าให้สะอาด ผิวที่แห้งจะทำให้เกิดริ้วรอยทิ้งไว้ได้ง่าย ไม่ว่าจะเป็นหน้าผาก ริ้วรอยใต้ตา หรือว่าร่องแก้ม ทาครีมตัวนี้และนวดเป็นวงกลมบนผิวหน้าให้ทั่ว เน้นบริเวณที่เกิดริ้วรอย เช่นหน้าผาก ริ้วรอยใต้ตา หรือว่าร่องแก้ม ประโยชน์ของวาสลีนจะช่วยลดริ้วรอยความแห้งกร้าน ทำให้ริ้วรอยดูตื้นขึ้น ไข่แดงมีวิตามินสูง และน้ำผึ้งยังช่วยซ่อมแซมผิวที่เสื่อมให้กลับมาดีขึ้น นวดครีมตัวนี้ให้ทั่ว และพักทิ้งไว้อย่างน้อย 30-40 นาที เพื่อให้ผิวดูดซับสารอาหารทั้งหมด หลังจากนั้นล้างหน้าด้วยน้ำอุ่น ควรทำขั้นตอนนี้ซ้ำทุกวันเป็นเวลา 1 สัปดาห์ ก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนมากขึ้น เพียง 1 คืน ตื่นมาก็จะได้ผิวที่มีความชุ่มชื้นมากขึ้น ขยับใบหน้าก็เกิดริ้วรอยน้อยลง มาลองทำสูตรนี้กันสำหรับวิธีโบท็อกซ์ด้วยวิธีธรรมชาติ กดติดตามช่องสวยสุขภาพดีสำหรับเคล็ดลับดีๆจากธรรมชาติ